สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคน อิหล่าเพิ่งเฮ็ดคลิปกินตำขนมจีนกุ้งสดนะ ตำซั่วกุ้งสดไปเมื่อกี้พี่น้องจ๋า ก็เลยจะมาล้างหน้า แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่อิหล่าใช้อยู่ทุกวัน แล้วก็สกินแคร์ต่างๆนะพี่น้องนะ เฮาเริ่มกันเลยนะ อันนี้นี่เฮาแต่งหน้าจัดเต็มมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวล้างหน้าไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ สำหรับตัวที่อิหล่าใช้ล้างทำความสะอาดนะ ก็จะมีอยู่สามตัวนะพี่น้อง นี่ก็จะมีนี่ จอห์นสัน ออยล์จอห์นสันนะพี่น้อง แล้วก็จะมีการ์นิเย่นะ แล้วก็จะมีนีเวียนะ สามตัวนี้นี่เป็นคลีนซิ่งนะพี่น้องจ๋า คลีนซิ่งสำหรับเช็ดล้างทำความสะอาดผิวหน้านะ ก่อนที่เราจะล้างหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าตัวที่โปรดปรานที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วผิวหน้าเฮาเนี่ยดีขึ้น แล้วก็เอาเครื่องสำอางสิ่งสกปรกอุดตัน พวกมันนี่ออกหมดจดนะพี่น้อง ก็คือตัวอันนี้เลยนะ ในความรู้สึกของอิหล่าพากินนะ วิธีใช้ก็เราก็จะมีสำลีจ้ะ แล้วสำลีแล้วก็เราชุบน้ำบิดหมาดๆนะพี่น้องนะ บิดหมาดๆ เวลาเราเช็ดหน้ามันก็จะได้เช็ดง่าย แล้วก็จะไม่เจ็บไม่บาดหน้านะพี่น้องจ้า นี่ ดึงออกมาแบบนี้เลย เพราะว่าอิหล่าเป็นคนที่อย่างที่บอกนะ อยู่กับไฟแสงไฟตลอด แล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมตลอด แต่งหน้าบ่อยนะ ก็จะมีเรื่องของสิวอุดตันซะเยอะ แล้วก็ผิวหน้าผกหมองคล้ำนะพี่น้อง อ่ะ เราเริ่มเลย นี่ใช้อย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวขอล้างเฉพาะบริเวณหน้าให้ดูก่อนนะ ตรงลำคอก็หลังไมค์แล้วกัน แบบนี้เลย เป็นการล้างเครื่องสำอางออกนะพี่น้อง ใช้ดีนะ เป็นการบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วย ตัวนี้เนี่ย ราคาก็ไม่แพงจ้ะ ตอนนี้ในวสันต์นี่คือซื้อหนึ่งแถม 1 บาท เอ้ย ไม่ใช่ ซื้อหนึ่งในราคาเต็มอะ อีกขวดหนึ่งกับบาทหนึ่งนะพี่น้องนะ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ อิหล่าซื้อขวดใหญ่มาเลย นี่แล้วก็นี่ ตามรูขุมขนเรานะพี่น้อง หม่องที่เราโบกหน้าลงไป นวดเบาๆนะ ตรงปากอย่างเงี้ย เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะ เฮาใส่จอห์นสันตัวเนี้ย คือลองมาเยอะแล้วนะ ก็ชอบอยู่สามตัวนี้แหละจ้ะ แต่ว่าตอนนี้นี่รู้สึกว่าใช้จอห์นสันแล้วผิวหน้ามันชุ่มชื่นขึ้นนะ ถึงมันเวลาล้างเราอาจจะเลอะเทอะยากเย็นไปหน่อย แต่ว่ามันดีต่อผิวเราจริงๆ เนี่ย หลับตา นวดเบาๆนะ ตรงเบ้าตาเฮาพี่น้อง ใครที่ไม่แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้นะ มันเป็นการผ่อนคลายผิวหน้าเราด้วยนะ บ่แต่งหน้าเฮาก็จะมีพวกฝุ่นละอองนะพี่น้องเนาะ พวกกันดงกันแดดนี่ แล้วก็นวดอย่างนี้ แล้วก็ใช้สำลีที่เราชุบน้ำเนี่ยจ้ะ เช็ดลงไป นี่ นี่ เห็นไหม ออกหมดจดนะพี่น้องนะ ออกดีใช้ดีจ้ะ แนะนำเลย เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนน่ะ ทักแชทเข้ามาสอบถาม ว่าใช้อิหยังรักษาผิวหน้า ดูแลผิวหน้าแบบใด เพราะว่าแต่งหน้าตลอด แล้วกะอิหล่าพากินกะจะ ถ้าอยู่บ้านอิหล่าพากินกะจะถืกแดดนะ เพราะว่าไปนาประจำนะพี่น้อง นี่ เนี่ย เราจะเช็ดจนสำลีเราอะไม่มีสีเครื่องสำอางนะพี่น้อง แค่ล้างหน้าก็ปาไป แค่เช็ดหน้าก็ปาไปจะ 5 นาทีแล้ว ไม่ได้นะพี่น้อง การเช็ดหน้านี้เราต้องแบบว่าใส่ใจนะ ถ้าเราไม่อยากให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีสิวอุดตัน คือมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าไม่ให้มันมีสิวอะ นอกจากคนคนนั้นเป็นผิวหน้าที่แบบว่าผิวหน้าดีจริงๆนะ จั่งอิหล่านี่บอกตรงเลยว่าเป็นคนที่เป็นสิวบ่อยมาก โดยเฉพาะสิวอุดตันนะ สิ่งแรกเลยคือเราจะต้องเริ่มต้นจากความสะอาดบนใบหน้าของเรา นี่จ้ะ นวดไป ให้เห็นผิวหน้าจริง เห็นไหมพี่น้อง นี่ถ่ายจากกล้อง iPhone นะ ไม่ได้ใช้กล้องตัวใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ใช้แอปอะไรเลย แล้วก็เช็ดจ้ะ มีเสียงเคาะโปกๆนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราอยู่ที่คอนโดนะ ก็จะเป็นการอาศัยร่วมกันนะพี่น้อง เพิ่นซ่อมแซมห้องจ้ะ นี่เห็นไหม เช็ดออกจนให้มันแบบว่าหมดจดจริงๆ เนี่ยจ้ะ เห็นนะ มันก็จะเหลือน้อย จากนั้นนะพี่น้อง ล้างหน้า อิหล่าล้างหน้าด้วยสบู่ชาโคลของแบรนด์เอลโคนะ อันนี้สำหรับคนที่แต่งหน้าบ่อย เฮาก็ต้องดีท็อกซ์หน้า นี่จ้ะ ดูดซับพวกสารเคมีฝุ่นละอองเครื่องสำอางออกจากใบหน้าเรา บริเวณแก้ม บริเวณทีโซนนะ เน้นย้ำตรงที่แบบว่ามักเกิดสิวอุดตัน ตัวเนี้ยค่ะ ชาโคลของแบรนด์เอลโคนะพี่น้องนี่ จะช่วยในเรื่องของการล้างทำความสะอาดหน้าของคนที่แพ้ง่าย มีสิวอุดตัน สิวผด สิวผื่นนะพี่น้องจ้า ดูดซับสิ่งสกปรก สิ่งตกค้าง พวกเคมี พวกฝุ่นละอองนะ ออกจากรูขุมขนของเรา เพื่อเปิดให้รูขุมขนเราอะสะอาด แล้วก็เปิดรับเครื่อง เขาเรียกว่าอะไร ครีมบำรุงต่างๆได้ดีนะ แล้วก็ลดการเกิดสิวอุดตันได้ดีด้วย นี่ จากนั้นนะ ตามด้วยสบู่ธนาคาตัวนี้เลยจ้ะ นี่ สบู่ธนาคาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวโดยตรง สิวอุดตัน สิวผด สิวผื่น สิวอักเสบ สิวหนองนะพี่น้องจ๋า ใช้อย่างต่อเนื่อง เพราะตัวนี้จะช่วยลดการเกิดสิว แล้วก็ทำให้สิวพวกหนองเนี่ยแห้งไวนะจ๊ะ ตกจ่อย คนเป็นสิวหน้ามีปัญหาต้องใส่ใจมากกว่าคนที่ผิวหน้าดีนะพี่น้อง บางคนอาจจะมองว่า โอ๊ย มันเสียเวลา แต่อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนอิหล่ากะคิดแบบที่ว่าแรกเลยว่ามันเสียเวลา เพราะไอ้คำว่าขี้เกียจแล้วเสียเวลานั่นแหละ หน้ามันเลยแบบว่ามีแต่สิวพี่น้อง เนี่ย ก่อนจะรักษาได้ก็ โอ้โห ไม่ใช่ปีสองปีแล้วพี่น้อง ในเมื่อเรารู้วิธีแก้ปัญหาแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับมันหน่อย มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องรองพงรองพื้นให้ยุ่งยากนะ ไม่ต้องมีคอนซีลเลอร์อะไรให้มากมาย เริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้า นี่ นี่ สะอาดหมดจดเลยเห็นไหมพี่น้อง หน้าสดกะจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะ เช็ดหน้าซับเบาๆพี่น้อง เพราะว่าผิวหน้าของเรามันก็บอบบางเนาะ กระชากถูแฮงเกินไปมันก็จะเฮ็ดให้ระคายเคืองได้จ้ะ นี่ จากนั้นเฮากะเช็ดหน้าด้วยสำลีเปียกพอหมาดๆนะ อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปถึงขั้นตอนของการบำรุงผิวหน้านะพี่น้องจ๋า อิหล่าเลือกตัวนี้เลยจ้ะ เป็นเซรั่มนอร่านะพี่น้องจ๋า มันจะมีสองสูตร อันนี้เป็นเซรั่มนอร่าสูตรไบรท์ แล้วก็เซรั่มนอร่าสูตรเฟิร์มนะ แตกต่างกันยังไง สองตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวหน้าขาวกระจ่างใส พวกกระฝ้าจุดด่างดำนะพี่น้องจ๋า ทำให้ผิวหน้าเรานี่ดูเรียบเนียนขึ้นนะ ส่วนเพิ่มตัวนี้เข้ามาเนี่ย เพราะว่าเราอายุมากขึ้น คอลลาเจนบนผิวหน้าของเราในร่างกายมันก็น้อยลง เราก็ต้องเติมคอลลาเจนให้ผิวหน้าเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่ว่าจะเป็นตีนกงตีนกา ริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่เต่งตึง แล้วก็แต่งหน้าไม่ติด ทำให้ผิวหน้าเราแลดูอ่อนวัยและก็อ่อนเยาว์ลงนะพี่น้องจ๋า อิหล่านี่จะใส่สองตัวนี้ร่วมกันนะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นนอร่าไบรท์ นอร่าไบรท์ตัวนี้นี่ราคาอยู่ที่ 499 บาทจ้ะ ขนาดเหรอ ขนาดเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ขนาด 15 ml จ้ะ เป็นเซรั่มที่ซึมง่ายมากนะ ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะ นี่จ้ะ ให้ทั่วผิวหน้าและลำคอนะ แต่ว่าตอนนี้อิหล่าบ่ทันได้ล้างคอนะพี่น้อง คอค่อยเอาไปล้างหลังไมค์กัน นี่ ให้ทั่วเลยนะ แล้วเราก็ตามด้วยสูตรเฟิร์ม นี่จ้ะ นี่จะเน้นบริเวณที่แบบว่าหย่อนคล้อย มีริ้วรอยตีนกงตีนกานะพี่น้อง นี่ คือเขาขายในราคาแพ็คคู่นี้ 989 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้อง จัดราคานี่จัดส่งฟรีด้วยนะ เนี่ย แล้วก็ตบเบาๆ เพื่อเร่งการซึมสู่ผิวนะ ให้ผิวเราตื่นตัว เนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง นี่เลย เห็นบ่ อันนี้โชว์หน้าสด แล้วก็ล้างให้พี่น้องเบิ่งนะ เช็ดล้างทำความสะอาดจากแต่งหน้ามาว่าใช้อะไรเช็ดล้างทำความสะอาดผิวหน้า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะ นี่ ตัวที่อิหล่าพากินใช้เช็ดพวกเครื่องสำอางออกนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย จอห์นสันนะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล้างหน้าทำความสะอาดด้วยตัวนี้เลย ล้างหน้าทำความสะอาดด้วยตัวนี้จ้ะ สำหรับคนที่แพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวนะ แต่งหน้าทุกวันก็จะเป็นชาโคลแล้วก็ตัวทานาคา อันนี้แพ็คคู่เขาขายอยู่ที่ 160 บาทจ้ะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะ แล้วก็บำรุงผิวด้วยตัวนี้เลย เซรั่มนอร่าจ้ะ อันนี้นี่จะใช้ทั้งสองสูตรนะ สูตรไบรท์แล้วก็สูตรเฟิร์มจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่พี่น้องนะ สำหรับใครที่มีปัญหาเดียวกันแบบอิหล่าพากินนะ ลองใช้ดู ลองศึกษาก่อนที่จะสั่งซื้อก็ได้นะ เขาจะมีเลขที่จดแจ้ง มี อย. ต่างๆ นานา มีรีวิว หรือเราสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงทางบริษัทเขาก็ได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นอะไรยังไง ใช้ยังไง ได้มาตรฐานยังไง พี่น้องสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับช่องทางในการสั่งซื้อแล้วก็สอบถาม เดี๋ยวอิหล่าจะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้อิหล่ากะมาแบบว่าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่อิหล่าพากินใช้จริงนะพี่น้อง ก็อยากแนะนำเพื่อพี่น้องจะใช้แล้วได้ดีเหมือนกันนะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า